สวัสดีครับมิกกี้แต่งเรื่องนะครับ แต่วันนี้เราก็อยู่ในเกม Tower Defense อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกแล้วดิ ไม่ใช่อีกรอบเออ ครั้งนี้ผมเวลเจ็ดแล้ว ใช่ แล้วผมก็มีตัวละครใหม่ และมีตัวละครห้าดาวด้วย เห็นอยู่ที่ไหล่ผมใช่ไหม ทันจิโร่ เนี่ย ผมเปิดได้มา <laughs> แม่ มันเป็นอะไรที่ดีมากที่ผมเปิดได้ทันจิโร่ตัวนี้ นี่ นี่มองให้ชัดๆทันจิโร่ ไม่ใช่ตัดต่อ ให้มาเป็นรูปทันจิโร่เนี่ย นี่มันทันจิโร่เลย ไม่ได้ตัดต่อเลย นี่ มีทันจิโร่ มีโจโจ้ มีเอ่อโกฮังอ่ะ เออเนี่ย โกฮัง เฮ้ย ไม่ใช่โกฮังดิ ทังปะ เออ น่าจะทังทัง เออ แล้วก็อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ รอเวลสิบห้าค่อยใส่ เพราะว่ามีแค่สามช่อง นั่นแหละ แล้วเพชรตอนนี้ผมก็เหลือห้า ตังก็มีแค่สองร้อย เฮ้ย เดี๋ยวหาไอ้นี่ story mode ผมผ่านด่านนั้นแล้ว โดยมีทันจิโร่ ทรัง และโจโจ เอาละเอ story mode เนี่ย โว้ มีนี่ My Hero Academia ด้วย แล้วก็ เออ เทนเทนปะ เออ เทนเทน มา นี่คือ โอ้ เหมือนเดิม เข้าไป วิ่งทะลุไปเลย ฟีบ แวบ ไป ไปกันเลย ชิป ไป กูโดผ่านไปแล้ว ไอ้นี่ผ่านไปแล้ว แอบเล่นมาถึงด่านสามเนี่ย คนมันหล่อเท่ มา ไปเลยสิ ไม่ต้องให้ใครมาฉายเดี่ยว เออ คนมันฉายเดี่ยว ฮี ฮีว่าอะไรจะไปวะเนี่ย อ๋อ ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค โหลด โหลด โหลดไว้ โหลด ชิ อืม โหลด อืม โหลด โหลดต่อไป โหลด อืม โหลดนานเหลือเกิน <coughs> เอ้ย โอเค มา การประสบการณ์ของผมแล้ว ผมสมควรจะวางทั้งก่อน ไปทรัง ทรังนะทรังเออทรังยิงเนี่ยดูทรังโคตรเกรึงศัตรูยังแทบไม่ก้าวออกมา ก็โดนละ นั่นแหละ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาอาจจะมีเสียงแทรกมาหน่อยนะครับ เพราะข้างบ้านเขาดูหนังผีกันครับ อืมแล้วพี่ผมก็เปิดเพลงไม่รู้ทำไม ผมจะไอ้นี่ฮะแคสเกมก็ไม่รู้อ่ะเออเดี๋ยววาง เอออะไรนะทรังปีกอ่ะทรัง อืม เดี๋ยว หืมเดี๋ยวนะ ทำไมทรังตัวนี้ไม่ตี เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆแล้วไม่ แปลกๆเลยฮะ หืมหมายความว่าไง เดี๋ยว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 ลองอัปเกรดสิ ฮะ ชัดเลย แม่งไม่โจมตี เฮ้ย เกมบั๊กปะเนี่ย เกมบักเกมบักชัวเกมบักชัว บักบักชัวเลยบักบักบัก โอ้ยใครทิ้งไปลองวางไหมสิ เพื่อจะช่วยได้ ลองวางลองวาง อ่ะวาง เดี๋ยวตัว ตัวนี้มาแล้วแม่งไม่โจมตีจริงแม่งไม่โจมตีแม่งไม่โจมตีไม่ ทันจิโร่จัดการเลยทันจิโร่ทันจิโร่ฮะ ไม่ ทันจิโร่ไม่โจมตี ไม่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  ไม่ดูพวกมันสิสบายใจเลยโอ้ เฮ้แต่เช็คก็ยังมีนี่อยู่ อะ แม่งไม่โจมตีปะโถ เออตอนนี้ผมไปนี่มาแล้วมันบักครับ ผมมาลองออกเข้าใหม่แล้วเฮ้ย คือมันแบบ บักกับไอตัวทรังอ่ะ ตอนนี้ไม่บักแล้ว วางโจโจ้อีก อัปเกรดนะ โอเค ครั้งก็ถามเลยโคตรโหดอะไรจริงมันยิงแบบปึ๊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 บเลย <laughs> นั่นแหละ มันยิงแบบผู้ขั้ว ถึงจะอัพแล้วมันก็ยังเป็นท่าเดิมนะครับ อัพเต็มแล้วมันก็จะแบบพลังแรงขึ้นนั่นแหละ โจโจ้นี่ก็อัพอัพเต็มเผื่อศัตรูจะมาใกล้ๆแต่ศัตรูมันคงไม่มาใกล้ๆหรอกเพราะว่าตอนผมเร่งอ่ะเล่นเล่นด่านหนึ่งกับด่านสองอ่ะผมใช้ตัวละครพวกนี้แล้วอ่ะโอ้โห บอสออกมาแค่ก้าวเดียวก็ตายแล้ว ไม่เชื่อใช่ไหมรอบอสออกมาครับบอสออกมาแล้วท่านผู้ชมจะตกใจ ว่าบอสจะหายภายในพริบตาพอจะโดนทันจิโร่ใช้ คามิคามุระใช่ปะนั่นแหละ คามิคามุระ เฟ้นหัวแขก และโดนครั้งปล่อยพลังยัดหน้าเพิ่มพลังให้กระดาษของทันจิโร่เพื่อใช้ฮิโนคามิคามุระ <laughs> ดาวเวฟสิบห้าก่อนแท้ ผมใช้แค่สามตัว คนละหนึ่งแถว เนี่ย แค่ แค่ทั้งสองตัว โจโจ้ไม่ต้องเอามาก็ได้นะ แล้วก็ทันจิโร่สักประมาณสี่ตัว เฮ้ยหรือสองตัวก็ได้นะ เพราะว่า damage มันพอเพียง เฮ้ เฮ้เรามาสำรวจดีกันไม่ได้สำรวจเลย ก็แบบมันก็สั้นๆนั่นแหละแค่นั้นแหละ เฮ้ย เจอจริงๆเย้ เออถ้าใครไม่รู้จักเกมนี้นะครับท่านผู้ชมผมถามเลยคุณพลาดละ ผมขอแนะนำให้คุณโหลดเกมนี้มาแล้วก็เข้า map Tower Defense เลย มันเหมือนจริงๆนะสุ่มตัวคนเปิดกาชา แต่คนจะมาหัวร้อนเลิกเล่นเพราะการเปิดสุ่มกาชานั่นแหละเออ นั่นแหละเออ wave สิบเอ็ดแล้วนี่ดูมันยังไม่ผ่านโค้งแรก นี่ ดูไม่ถึงโจโจ้ โดนทันจิโร่ก่อนนะ เออโจโจ้เริ่มใช้งานแล้วเออ เออนั่นจะต้องการโจโจ้แหละเออโมเขาไปเยอะต้องการโจโจ้แหละ จะจ้างเหอะ ปราณวาลีกระบวนท่าที่สี่ สายน้ำไหลจุโจ อืม เนี่ย อ๋อว้าวไร้จุดจบ สายน้ำไร้จบมังกรไปปล่อยมังกรตุ้มตุ้มไปเลย มันสบายอ่ะเดี๋ยวให้โชว์ครับเดี๋ยวให้ทันจิโร่โชว์คามิคางูละเลย เออแต่งครบนะ ลืมถ่ายตอนซื้อคามิคามูระ เสียดายแต่ดูฮิโนคามิคามูระดูนะ ฮิโนคามิคางูระชวิงชวิงเป็นไงสองตัวชวิงชวิงอ่ะฮิโนคามิคามูระความแสงชวิงชวิงอ่ะคู่กับพลังของครั้งอ่ะ อืมโจโจ้นี่กากไปเลยอ่ะ เฮ้ยเวลสิบสี่แล้ว เฮ้ยในที่สุดก็เวลสิบห้า ผมวางทันจิโร่มาแล้วอีกสองตัว เพื่อตัดคอเจ้าหมอนั่นเดินนะเดี๋ยวบอสมันจะออกมาละ อืมลาลาลา ไอ้ ครั้งพอแล้วไม่เหลือให้คนอื่นเลยตัวเดียวเลยเนี่ย เออครั้ง มิ่งปล่อยแหลก ว่าลาอ่ะนั่นไงมาแล้ว บอสมาเลย ว้าว เป็นไง เป็นไง ผมบอกแล้วตัดทีแบบจุกจิกจุกจิกจุกจิกอะ งงไหมล่ะ เออเอาล่ะท่านผู้ชมก็นะ อืมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อืมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายไม่ไม่ได้จบอย่างนั้น แต่มันจบแบบนี้เลย ไปสุ่มตัวละครเป๊ปอืม เป๊ะสุ่ม แม่ขอห้าดาวเน้นๆว้าว สี่ดาว สี่ดาว สี่ดาวสี่ดาว สี่ดาว เฮ้ยสี่ดาวนี่สี่ดาวตัวนี้สี่ดาว สี่ดาวเออ เฮ้ย แค่นี้ดีกว่ารับของแป๊บ เฮ้ย แค่เนี้ย เออสุ่มอีกตัวหนึ่งได้ตังค์เฟบ แม่มาได้ตัวไก่ ไก่ ไก่ย่างถูกแผว ไม่ อู้อันนี้ใช้ตังค์ ใช้ทำไมอ่ะไม่อยากใช้อ่ะ ไม่อยากซื้อ กะ โอ้ย เลิกเล่นกัน ถ่ายซะละอืม อย่าลืมกด subscribe